สวัสดีครับผมแน็กครับผมจากเพจ naxbigbike นะครับผมวันนี้เรามาดูกับเจ้า Kawasaki vulcan นะครับผม 650S รถปีคศ 2019 จด 2019 รถมือเดียว service ครบตามรอบนะครับผมตัวเขียวทหารยอดฮิตเลยนะครับผม รถคันนี้มาพร้อมของแต่งหลายรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดกล่องหลัง rack ข้างนะครับผมตัวนี้ใช้กับกล่องพวกกล่องฮีโร่หรือกล่องกีวีได้เลยนะครับผมชุด crash bar ตรงรุ่น การ์ดหม้อน้ำตรงรุ่น มีแต่ไฟฟ้าให้ชุดชิวหน้าตรงรุ่นนะครับผม ของแต่งพร้อมครบพร้อมเดินทางเลยครับผมคันนี้ รถเป็นรถมือเดียวนะครับ service ตามรอบตลอดนะครับ ชุด book ชุดคู่มืออยู่ครบหมดนะครับผม ชุดสีเดิมหมดสีเดิมนะครับผม mark เดิมอยู่ครบหมดนะครับ รถคันนี้วิ่งมา 9,400 โลแท้นะครับผมการันตีไมล์แท้เลย รถคันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนตัว Auto Sensor นะครับผมตอนนี้จะมีไฟเลขเครื่องไฟเครื่องโชว์นิดนึงนะครับผมใช้ไปสักแป๊บหนึ่งก็จะหายเองนะครับผม ชุดซีลหน้านะครับผมทำการ service เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมใหม่ๆเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องการรั่วซึมเลยนะครับผมใช้งานได้เลย เครื่องเดินนิ่งเงียบครับผมระบบไฟติดครบทุกจุดครับ ตัวรถไม่มีตำหนินะครับผมไม่มีตำหนิล้มหรือชนหรือล้มแปะนะครับผมตำหนิจะมีตามการใช้งาน แล้วก็พวกของแต่งนะครับที่เป็นเหล็กตัวนี้นะครับผมก็จะมีสนิมขึ้นบ้างนะครับผมตามอายุรถแล้วก็ตามการใช้งานนะครับ ชุดสีเดิมหมดนะครับผมไม่มีบุบไม่มีอะไรเลยนะครับ คันนี้ก็มาเปิดราคาเบาๆนะครับผม สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์สามารถทำเรื่องออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผมกับรถคันนี้ ใครที่เป็นสาย chopper นะครับผมในราคาสบายๆก็ลองมาดูที่ NAXBIGBIKE ได้นะครับ 085 153 0566 แน็กครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ2นะครับ สามารถส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับผมคลิปนี้สั้นๆกับเจ้า Kawasaki vulcan S คันนี้ครับผม ขอบคุณครับ